ถ่ายคลิปดิ
ถ่ายได้เหรอ
ได้ นี่ โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิ ภาพอะ <laughs> เทอร์โบ จอดครับช่วงนี้ งานไม่หมดนะครับ แต่คนขี้เกียจครับ <laughs> งานเยอะครับ แต่คนขี้เกียจครับ
ไอ้ปูมันก็ปั่นอยู่คันเดียว
จอดล้างนะครับ ที่เลอะไม่ใช่เลอะแล้ว เลอะทางเข้าบ้านเนี่ย
จะบอกว่าเทอร์โบช่างพงนะ
เพิ่งหายนี่ เพิ่งหายเละ นี่เทอร์โบช่างพงนะครับ สนใจติดต่อได้ครับเบอร์นี้ครับ โทรหาพี่เอเลย
เฮ้ย
นะครับ ติดต่อพี่เอเลยครับ ง่าย
เฟซช่างพงเท่านั้นน่ะ 13,000 13,000
13,000
มี 16,000 กับ 13,000 แล้วก็ 10,000
มันดีกว่ากันยังไงพี่
รถเล็กกับรถใหญ่ไง ถ้า 16,000 มันหอนเนี่ย ที่เบาแล้วหอนฟู
โอ้โห แต่งโบ 16,000 หอนครับ 13,000 ไม่หอนนะครับ คางเอาเอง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 
เออ แล้วก็ของรุ่นเล็ก รุ่น 36
ท่ออะ
ท่อพี่โอมบริจาคมา
<laughs> สวยดีนะครับ แหลมดีจังนะครับ ไว้แทงปลาไหลได้ครับ เวลาเจอปลาไหลกลางนา
ถอดฟาดได้ที